สวัสดีครับ ผมเจมส์ครับมาจากกลุ่มเศรษฐกิจนะครับกลุ่มที่ห้าครับผม
ผมเลโอครับมาจากกลุ่มเศรษฐกิจเหมือนกันครับผม
และครับและเรื่องที่เราจะมานำเสนอในวันนี้ครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจครับ ซึ่งเศรษฐกิจภายในโรงเรียนก็มีอยู่หลายอย่างครับ อย่างยกตัวอย่างเช่นครับ เศรษฐกิจแรกก็คือ ธนาคารโรงเรียนครับผม
ครับผม ปัญหาแรกเลยครับธนาคารโรงเรียนครับคนฝากเงินน้อย โรงเรียนเราก็ไม่มีเงินไปหมุน คือบางคนเนี่ยก็ยังไม่รู้เลยว่ามีธนาคารโรงเรียนผมก็เพิ่งรู้เมื่อกี้แหละเป็นธนาคารโรงเรียน ผมก็ยังไม่เคยฝากเลย ผมยังไม่รู้เลยมันอยู่ตรงไหน
ว่าเนี่ยผมเนี่ยปกติใช่ปะผมจำได้เลยไอตอนมหนึ่งอ่ะอาจารย์บังคับเลยให้เปิดบัญชีทุกคน ผมฝากไปรู้ไหมผมฝากไปเท่าไหร่
เท่าไหร่ครับ
ห้าสิบบาท
แล้วตอนนี้ครับยอดเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบบาทเลย
ขยันมากครับผมสิคุณครูไม่เห็นพูดอะไรเลย ครับแต่แนวทางในการแก้ปัญหานี้ก็มีครับก็คือ เชิญชวนมาฝากเงินกับธนาคารโรงเรียนครับโรงเรียนเราจะได้มีเงินไปหมุนไม่ต้องแบบ นั่งเก้าอี้เก่าๆต่างๆในหอประชุมครับ แบบมียางดำๆมา ครับ คุณครูจะได้ไม่ต้องบ่นว่าเราแบบลุกนั่งเสียงดังครับให้เรามาเที่ยวดี เราได้ต่อต้านกับอำนาจอนาธิปไตยนะครับ ครับแต่ปัญหาก็ไม่ได้มีข้อเดียวครับปัญหาต่อไปก็ยังมีอยู่ครับ
ครับ ปัญหาต่อไปครับขยะของโรงเรียนครับ อย่างเช่นเวลา เราเข้าแถวเนี่ยจะมี ส่วนมากเลยพวกห้องหนึ่งที่นั่งอยู่ฝั่งริม ริมโรงอาหารอาจารย์ก็แบบจะคอยให้เด็กลุกขึ้นไปเก็บพวกขวดน้ำอะไรเนี่ยเวลา เรากินเสร็จบางทีเราบอกว่าเฮ้ยวางไว้ก่อนเดี๋ยว ไปซื้ออะไรนู่นนี่นั่นพอสักพักหนึ่งเรากลับมาหยิบกระเป๋าก็ลืมหยิบขวดน้ำอะไรพวกนี้ไป นะครับก็ ธนาคาร การแก้ไขปัญหานะครับก็คือ ตั้งธนาคารขยะครับ อย่างเช่น เวลาเราเก็บพวกเศษขยะอะไรมาเนี่ยอย่างพวกขวดน้ำพวกขยะต่างๆเราก็เอาไปแลก เราก็เอาไปให้ที่ธนาคารขยะครับเพื่อ ลดขยะภายในโรงเรียนครับอย่างเช่นเราเก็บมาสิบคนอย่างเงี้ยแล้วก็ให้ธนาคารขยะ ก็แลกเป็นพวกปากกาดินสอหรือทำเป็นเกี่ยวกับจิตอาสาของพวกมอต้นอย่างเงี้ย ครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ เอามาทำเป็นแปรรูปครับเพื่อจำหน่าย จำหน่ายเป็นเงินแล้วก็มาปันผลในโรงเรียนครับผมอย่างพอเราแปรรูปเสร็จเนี้ย เราก็นำเงินที่ได้มาปันผลให้กับผู้ที่มาส่งขยะนะครับผม ครับแล้วกลุ่มเศรษฐกิจก็ขอจบการงานเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ